นอกจากนั้นก็ยังจำเป็นต้องรักษามาตรการต่างๆควบคู่กันไปด้วย เช่นหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์เพราะมีโอกาสที่จะนำมือมาสัมผัสกับใบหน้าโดยไม่รู้ตัว เว้นระยะห่างกับบุคคลอื่นอย่างน้อย 1-2 เมตร ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายสม่ำเสมอ ประเมินตนเองผ่านทางไทยเซฟไทยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน หรือก่อนเข้าสถานที่ทำงาน และถ้าหากมีอาการหรือไปในพื้นที่เสี่ยง ก็ควรตรวจด้วย ATK เพื่อประเมินความเสี่ยงที่อาจจะมีการแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นได้ และสำหรับช่วงนี้หลายพื้นที่อุณหภูมิลดลงเข้าสู่หน้าหนาวอย่างชัดเจนแล้วนะคะ ก็ส่งผลทำให้ผิวหนังแห้ง ยิ่งอยู่ในภาวะที่ต้องป้องกันเชื้อโควิด -19 การล้างมือบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นล้างด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์ก็ล้วนแล้วแต่มีผลทำให้มือแห้งแตกทั้งสิ้นค่ะ ถ้าหากผิวหนังมีขุยหรือแห้งแตกมาก ก็ควรใช้ผลิตภัณฑ์เนื้อขี้ผึ้งเคลือบที่บริเวณแห้งแตก โลชั่นและครีมบางชนิดมีส่วนผสมของสารกันเสีย น้ำหอม และตัวทำละลายบางชนิดอาจจะก่อให้เกิดอาการแพ้หรือการระคายเคืองได้ในบางคน แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์สูตร hypoallergenic แทน หรือหมั่นสังเกตอาการ 1 สัปดาห์หลังจากที่เริ่มใช้ค่ะ ส่วนผู้ที่มีปัญหาทางผิวหนังอยู่เดิม ควรจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อที่มีส่วนผสมของมอยส์เจอไรเซอร์ ควรเลือกใช้สบู่เหลวมากกว่าสบู่ก้อน เนื่องจากค่า pH ที่เป็นด่างของสบู่ก้อน โดยส่วนใหญ่ไม่เหมาะกับสภาพผิว ไม่ควรล้างมือด้วยน้ำที่อุ่นจัด เพราะจะทำให้ผิวแห้งมากขึ้น ถ้าหากมีอาการมากควรปรึกษาแพทย์ และอาจมีความจำเป็นต้องใช้ยาที่มีส่วนผสมของคอร์ติโคสเตียรอยด์ในบางราย ซึ่งการบำรุงดูแลผิวที่ดีอย่างสม่ำเสมอ สามารถลดอัตราการใช้ยาได้ กรณีที่มีการติดเชื้อแบคทีเรียที่ผิวหนังจากบริเวณที่เป็นแผล อาจได้รับยาต้านเชื้อแบคทีเรียร่วมด้วยค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ